นี่เขาเบาไปนะ
ครับกราบสวัสดี
นั่นอยู่
FC ทุกท่านวันนี้ผ่านมาหาลุงมืดอีกครับลุงมืดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเอาไอ้ตัวนั้นจนได้เนาะมาดูไอ้ตัวอะไรนะ
เขาเบา
ไอ้กระเป๋าไอ้เรียกใส่กุกกันเนาะแต่มันเป็นสองกุกเต็มไหมลุง
เป็นสองกุกเต็ม
สองกุกเต็มแต่ไม่อ่างเนาะ
ไม่อ่างไม่มีอ่าง
แต่มันเป็นคูกระเว้ากระเว้าลากๆแล้วเราเอานกมาเทียบดูตัวไหนลุง
ตัวนู้น
ตัวนู้นเนาะเดี๋ยวเอาตัวนู้นมาในร่มก็ได้นุ่นอยู่นู่น ว่าฝึกไว้ข้างบ้านอีเหลียวล่อไปตัวหนึ่งลุง
คอหายไปแล้ว
คอหาย หัวหายเลยเหลือแต่ตัวไม่ให้ว่างั้น เดี๋ยวดูว่าวันนี้มีนกอะไรบ้างนะครับ น่าจะเป็นนกฝึกต่อ ตัวโปรดนะลุงไม่ใช่ตัวรักหรอกตัวโปรดเนาะตัวเนี้ย
นี่ตัวเดียว
รอบ แล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้าหมดชุดนั้นค่อยมาเอาอู้ลายสวยดี
ไอ้นี่สองกุ๊กให้
สองกุกค่อยตัวนี้มี
เฉลยสองตัวตัวนี้
อ๋อตัวนี้เฉลยสองตัว เล่นดีไหมลุงตัวเนี้ย
ดี
คารมดีไหม
แต่ขึ้นไม่จะเย็นหน่อยแต่ก็เล่น
นกมันยังว่าแล้วนกใหม่เดี๋ยวลุงเอามาฝั่งนี้ก็ได้ไอ้ตัวนั้นเหยียบมาฝั่งนี้ก็ได้ในร่มนี่
ตากแดดตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวคอหายอีกหรอกเจ้าของจะไปเผาส้มนะครับผมมาพอดี ทันอยู่นะลุงเนาะถ่ายคลิปดูสักแป๊บนึง ตัวนี้แก่คู่อยู่แล้วนกคู่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอชม
ก็เวาใส่ทีเดียว
สุด คู่ลักๆคู่กระเว้าเนาะลุงเนาะ
ก็ปู
โกโก้เว้าโกโก้เว้า อันนั้นอ
สองตัวนั่นแหละ
อกปากกี่ทีแล้วตัวนู้น
ฮะ
ออกปากกี่ทีแล้ว
อันนั้นเอาไป ไอ้นั้นเอาไปสองสามเที่ยว
สามเที่ยวได้สองตัว
ได้เที่ยวละ ได้สองตัวได้เที่ยวละตัวไปสามเที่ยวเที่ยว
เที่ยวแรกๆเที่ยวแรกไม่ได้
เที่ยวแรกได้
เที่ยวแรกได้
เที่ยวหลังนี่ไม่ได้ฝนตก
อันนี้ตัวไหนลุงอันนี้ตัวไหน
ไอ้ อยู่กัน
ริวตันริวตันยังมีอยู่ใครสนใจริวตันเดี๋ยวลุงมาจดตรงนี้เลย ใครชอบนะครับตัวนี้จะวันนี้ผมมาจัดให้ละ นี่ครับโกโกโฮต้องฝั่งนู้นมาลุง นี่ครับมันแก่คูดีจังเนาะลุงเนาะ
โคดีทั้งคู่แหละ
โกโกโฮโกโกโฮเลยเนาะ นี่ริวตัน ริวไอตัวนี้นี่คือนกอายุเท่าไหร่แล้วลุงตัวนี้
อันนี้ไอ้นี่
กระเบ้าเนี่ย
ไอ้กระเหว่านี่ ถ้าสงกรานต์นะสอง
2 ขวบจะ2 ขวบละอู้หลายสวยเนาะลุงเนาะ
บาคู
บ้าคูนะครับไม่กลัวคนด้วย ดูลาย แน่นตึ๊บ มีคารมนะลุงเนาะ
นิ่งมี
เล็บเล็บสมบูรณ์
ป่า
เป็นสองกุกเต็ม รีบมีเรียกกุกเป็นบางครั้งเนาะ นี่ริวตัน นี่ริวตันริวตันนี่กี่ปีนะลุงตัวนี้
ไอ้นี้2 ปี
เสียง เล็กไปหากลางแต่เสียงใสดีเนาะ
แต่
มีคารมอยู่เนาะลุงเนาะ
มีอันนี้มี
โอ้ยกระเบานี่
แต่คารมมาสู้ไอ้ เจ้าพุทโธกับไอ้เป๋หาวไม่ได้
ตัวไปไม่ได้ เจ้าพุทโธนี่หัวแตกขนาดถ้าลุงบอกว่าไม่ใช่ผมก็ไม่ให้ไปเนาะ โอ้มันขันแล้วนะลุงสุดยอดมากไอ้เจ้าพุทโธขนาดหัวแตกแตกทั้งหัวเลย
แค่เฉลยบุญรอดอ่ะ
นี่ครับใครอยากได้นกแปลกๆตัวนี้เลยนะครับคูกระเบา วันนี้มาจัดให้แล้ววันนั้นก็มี FC ถามอยู่ว่าแกไม่แบ่งมาเลยวันนี้มาตามให้แล้วนะลุงเนาะ มันก็จะไม่มีตัวแบ่งกันนกเยอะจริงแต่มันก็เราก็คัดให้เนาะ
มัน ชัดให้ถ้าไม่ดีก็ไม่เอา
ไม่ดีไม่อยากให้ไป
เล่นได้นกเล่นดีก็ว่า
เล่นได้แล้วนะครับหางปุ้นๆนี่คือแกฝึกไว้นะครับ นิ่งดีนะครับ คลามก็ดี นี่หลิวตัน แม่ครูอย่างเดียวเลย นี่ครับใครชอบนกแก่ครูหน่อยเนาะลุงเนาะ เอาไปไล่เอาเอง
ต้องไปไล่เอาเองเพราะไม่มีเวลาเพราะต่อฝึกไว้ที่บ้านกันเดียว
ลุง เผลอไม่ได้เนาะ เผลอๆงูเขียวขึ้นมากินอีกมันเป็นป่าเนี่ยเนาะลุงเนาะ
เพื่อให้ ต้องเอาตะข่ายกัน กระเวากระวง
กระเป๋าทุกคำเลย หลิวตันนี่ก็จัดดีจัง หลิวตันใครชอบนะครับอันนี้สำหรับเอาไปฟังเนาะหรือจะไปต่อก็ได้แต่ถ้ามันเป็นอะไรมาเสียดายของ นะลุงเนาะ
ก็แล้วแต่คนที่ชอบ
แล้วแต่ FC ละ เดี๋ยวจัดไปให้หลิวตัน เสียงเล็กไปหากลางก็ไม่เล็กมากนะลุงเนาะ พอฟังเลยแหละนกภูเขานะครับอันนี้นกเขาไหนลุง
นกเขาแถว ลำพาด
ลำพาด เขาแท้ๆเลยเนาะอันนี้
ภูเขาสูง
ภูเขาสูงเลย ส่วนมากจะไปต่อกันทางโคกทางเขานก โซนนี้นะครับ
ดุ
ดุมาก
เรื่องคู่
ดุมากนะครับ อู้รอเดี๋ยวให้ดูลายชัดๆนะครับทีละตัว นี่นะครับ ลายมันเนาะลุงเนาะ
งูนี่ไม่มีดิ้นนะ
ถ้าเข้าหน้าเข้าตาดีๆเนาะลุงเนาะ
ดูอาหารมันดิไม่ก็พูดเป๊ะ
กินข้าวโพดกับข้าวเปลือก นกภูเขาเลี้ยงแบบ ประหยัดงบประมาณนะลุงเนาะ นี่ดูลายสวยมาก
แค่ประทังชีวิต
ตัวนี้เป็นนกสองกุกเต็ม เรียกใส่กุกแล้วเป็นคูกระเหว่าเนาะเรียกใส่กุกเกือบประมาณ 50% อะครึ่งๆอะเนาะลุงเนาะ ก็อยู่ที่นก
นานๆบางทีก็เรียกทีนานๆทีก็ออก
นี่แหละอันนะมันจะนก หมามันจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะลุงเนาะ
มันก็เป็นคารมของมัน
ถ้าเป็นกุกเดียวก็ปล่อยแล้วเนาะถ้าเรียกกุกกันเนาะ
ปลุกเดียวไม่เอา
แต่สองกุกเลี้ยงได้นะครับเป็นนกหมานกต่อนี่หมานดีจัง แต่ไม่มีอ่างนะครับเป็นคูกระเหว่าโกโกโฮโกโกโฮนะครับฟังเอาตามคลิปเอาใครชอบนะครับเดี๋ยวดูหลิวตันหลิวตัน หลิวตันนี่สวยกิ๊บเลย ใครชอบหลิวตันตันตึ๊บรับประกันนะลุงเนาะ
การฝึกนกสองเกาะ2 ปี
กี่ปีนะ กี่ปีนะ 2 ปีกว่า ขันทั้งวันไหมเนี่ยลุง
หัน
นกมันขึ้นแล้วเดี๋ยวเนาะ
ลงปีกยิบยิบยิบ
โอ้ลงปีกกับปักหัวปักธรณีเลยเนาะโอ้หางยังมีไทยๆอยู่ นี่นะครับริวตัน
นกมันยังไม่เต็มดี
นี่ครับแปลกหน้าเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับอยู่กับลุงมือก็นิ่งละดูหางก็รู้นะครับ นี่ครับริวตัน ใครชอบริวตันวันนี้พอดีแวบมาแวบนึงเดี๋ยวลุงมืดก็จะรีบไปธุระไปเผาศพนะลุงเนาะญาติพี่น้อง นี่นะครับใครชอบนะครับริวตัน คารมนะครับโทรมานะครับตัวนี้ตามต่ออยู่นานไหมเนี่ยลุง
3 เที่ยว
3 เที่ยวก็จะได้เนาะค่าน้ำมันหมดไปรู้เท่าไหร่ค่ากินอีกเนาะออกไปกว่าจะได้แล้วมาเลี้ยงกว่าจะชัวร์อีกนะลุงเนาะ อย่างว่าละ
ยังไม่ออกตอนนี้ ถ้าออกรับคืนรับประกัน
อ่ะ ถ้าหลุดกูกันเนาะ รับประกันเลยนะครับตัดตึ๊บโยนเพาะดีเนาะลุงเนาะ
เอานกมาคืนเลย ไปตังไป
เอาตังไป <laughs> โอเคครับใครชอบก็โทรมานะครับนี่ สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับริวตันกับนี่เจ้ากระเหว่าสวยมากดูครับ เป็นนก สายภูเขามันจะเป็นสีอย่างนี้นะเนาะลุงเนาะเล่นก็เล่นดี
ภูเขาสูงอย่างนี้
นี่เขาสูงเลยนะครับตัวนี้ เล่นถ้าไปฝึกดีๆนี่เล่นได้หมดทั้งสายไฟทั้งต้นไม้ทั้งพุ่มนะครับพวกนี้
มันนิ่งแล้ว ที่หางมันปุ้นมันใส่พะเนียด
ไปใส่พะเนียดบางทีก็นอนในพะเนียดเลย
นอนบางวันก็นอน
บางวันก็นอนอ่ะแล้วแต่
นอนเรา
มันหักตั้งแต่แรกๆนู่นน่ะเนาะมันกลัวมันจะถ่ายขนมันก็
ทีแรกมันเต็มมันยาว หางยาวหางสวย
ไม่ต้องไปดูหางนะครับสายต่อนะครับ
นี่เข้าพะเนียดไง
นี่อันนี้ริวตัน นี่ครับใครชอบก็โทรมาตัวนี้ก็ติดเฉลย2ตัวให้ดูลาย เผื่อมี FC สนใจนะครับตัวนี้
สองกุกห้อย
สองกุกห้อยนะครับมีคารมนะลุงเนาะ เล่นยันค่ำไม่ต้องห่วงพวกนี้ <laughs> แต่ช้าหน่อยนกใหม่เนาะ อันนี้ขันทั้งวันนะครับใครชอบก็โทรมาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลุงมืดสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับเดี๋ยวมาสรุปว่าได้ตัวไหนมั่งลุงเนาะวันนี้เนาะ ตัวแรกนี่คือไอ้คูกระเบาเนาะ2กุกเรียกกุกเนาะคูกระเบาแล้วตัวที่2นี่
กระเบา เดียวกัน
ริวตันรับประกันตันตึ๊บนะครับนก2 ปีกว่าไอตัวนี้คือ
สองกุกห้อย
2กุกห้อยคาลมติดเฉลยแล้ว2ตัวเนาะลุงเนาะ
ไม่แค่ได้ออก
อู้สวยนะ ไม่ค่อยได้ออกตามไปไล่เอาเองนะครับ เสียงกลางๆนะลุงเนาะ ลุงไปเล่นกี่ไม้วันหนึ่งที่ว่าเคยออกไป นี่ยันค่ำ
ยันค่ำ
โอ้ปีกชิดดีจังนี่ครับดู
ถ้า
นกกี่ขวบนะตัวนี้
นกสองขวบกว่า
2 ขวบกว่า นี่ครับ สายภูเขาเนาะตัวนี้ เขานะครับ
ภูเขาทั้งนั้น นก ทุ่งไม่ค่อยได้ต่อเพราะมันเหี่ยวเยอะ
เดี๋ยวเยอะแล้วก็เรามันเล่นไม่ค่อยเล่นเขาเนาะเวลาเป็นต่อเนาะลุงเนาะ
ถ้าเอามาเป็นต่อเอาเข้าดงเข้าที่ทึบก็ไม่ขันไม่ค่อย
เราชอบ ไอพวกนี้นี่ไปทึบๆมันก็ขันนะครับผมใน3ตัวนะครับวันนี้ เกลี้ยงกันนอกนั้นมีแต่นกใหม่เนาะลุงเนาะ นี่นะครับตัวนี้คือ2กุกห้อย คารมตัวนี้ติดเฉลยแล้ว2ตัวนี่ครับ3ตัวสวยๆอันเดียวดูริวตัน
อารมณ์บางๆไม่เยอะ
แต่ถ้าเล่นๆไปมันก็จะขนมาจากไหนไม่รู้
อันนี้หลิวตัน
นี่ครับ หลิ่วตัน สวยตัวนี้ดุด้วยเนาะลุงเนาะ ไว้ฟังอย่างเดียวตัวนี้
ต่อได้
ต่อได้
ลงปีกแล้วเนี่ยไปกิน
หัวปักธรณีเลยใช่ไหม
เออ ดึบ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 
<laughs> เอาแล้วก็ตัวนี้นะเนี่ยไฮไลท์ แปลกๆไอ้คูกระเหว่านี่เอา
ก็หายาก
3ตัว ลุงก็ตัวโปรดลุงว่างั้นไม่มาก็ต้องแบ่งให้นะลุงเนาะ นี่ครับข้าวโพดไม่ต้องเลี้ยงดีนะครับนี่ข้าวโพดอย่างเดียว
ข้าวโพดข้าวเปลือก
<laughs> ข้าวเปลือกบ้างสอง
นานๆกินวิเลตมั่ง
นานๆกินมิลเลตบ้างโอเคครับสำหรับวันนี้ก็
นิดหน่อย
เนี่ยสรุปได้3ตัวครับวันนี้สวัสดีครับผมลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ